เต้ต่อยพี่นะ อุ้ยเร็วเร็ว
อ่า
อุ้ยพี่หวังขอโทษ sorry sorry ครับ sorry ครับ
อะไรอะไร พี่หวังเป็นไร ปากแตก
ไม่เหนื่อยนะ
มันบิดนิดหน่อย
ไม่ใช่เหรอพี่วัน
ไม่ไม่
ทำไมครับ
นิดเดียว
เฮ้ย
จริงเหรอ
ขอโทษทีพี่หวังครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบเต้ต่อเต้ เต้ต่อโดนแล้ว ถ้ามันแตกมันแตกแล้วโดนโดนแต่ว่า บอกมีฟันบิดอยู่นิดนึง
โอ้
จริงเหรอ
เรามีฟันบิดเพราะเรากัด ปากอะไรวะปากขวดเบียร์
นั่น
โทษโทษทีหลังครับโทษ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 
เดี๋ยวเราความได้ก็เดิมเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยพี่หวัง
หวังโดนหลายดอก โดนหลายดอก เห็นไหม ผีเต้ทั้งหวังปากแตก
ให้ก่อน
ที่กับกล้อง
นิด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 
ฟ้องมาฟ้องมาฟ้อง
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ เวลาเต้มาแล้วไม่มีใครโทรนัด แล้วก็เอาคนกันเอง เห็นปากไหม ความโหดร้ายของพี่ จำไว้นะเด็กๆถ้าเกิดว่าพี่ยุยงใคร อย่าได้เชื่อ เงินเป็นเช่นนี้
ก็น่าสงสารนะ
เห็นฟัน